สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆคนเลี้ยงหอย วันนี้ผมพามาดูหอยปัง หอยปังอายุสามเดือน นะครับ นับจากวันที่สั่งไข่ นะครับ มาใน มาจากในกลุ่มนะครับหอยปัง สามเดือนว่าจะ โตขนาดไหนนะครับ บ่อดิน บ่อดิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นบ่อดินทั้งหมดนะครับ วันนี้ไม่มีแดดนะครับ แดดไม่มีก็เลย มันก็จะมีขึ้นมากินอาหารบ้างนะครับ เพราะว่าส่วนมากแล้วกลางวันนี้จะไม่เห็นนะครับ ก็จะเห็นเฉพาะกลางคืน พอดีวันนี้มันขึ้นมาก็เลยจะมาให้ดูนะครับว่าเป็นตัว ขนาดไหนนะครับ หอยปังอายุสามเดือนนับจากวันที่สั่งไข่มา พอดีผมย้อนดูใน Messenger นะครับ ใน Facebook ใน Messenger ก็ สามเดือนพอดีนะครับ เพราะ อายุเท่ากันกับหอย เชอรี่นะครับ แต่ว่า หอยปังเนี่ย สามเดือนแล้วยัง ยังไม่มีไข่ นะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยมันมี มาตรงนี้ครับ มาตรงน้ำไหลเนี่ยสองตัว เนี่ย นี่ครับ นี่ อายุสามเดือนนะครับ นับจากวันที่สั่งไข่หอยมา โตนะครับ ท่อ พี วี ซี ท่อสองนิ้วหน้า นะครับ หอยปัง เพื่อนๆคนไหนรู้ว่ามันอายุกี่เดือนนะครับ ถึงจะไข่ก็ ช่วยบอกหน่อยแล้วกันนะครับ หอยปัง ตอนนี้ยังไม่มีสักไข่ ผ่านไปสามเดือน นะครับ มันก็จะมีตัวเล็กบ้างตัวใหญ่บ้างนะครับ หาดูตัวเล็กกว่านี้ วางไว้ มี มีข้าวด้วยนะครับ ผมให้ข้าวข้างล่างนะครับ น้ำก็จะลึกพอ ข้าวให้ หอยหอยขมนะครับ พอดีผมหอยขมมาปล่อยด้วยบ่อนี้ หอยขม หอยขมกับหอยปังก็ปล่อยด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีหอย โขงนาผมก็ปล่อยหอยปังไปด้วยเหมือนกันนี่ไซส์ สามไซส์ นะครับ นี่ อายุสามเดือนก็ เล็กบ้างใหญ่บ้าง เทียบกับท่อแล้วกันนะครับ ท่อสองนิ้ว ครับ อายุสามเดือนมันกี่เดือนมันถึงจะไข่ นะครับ หอยปัง อันนี้ไม่มีข้อมูลเลยเพื่อนๆมีข้อมูลอ่า ก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับ บ่อหอยปัง นะครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไม่มีครับ ไม่มีหอยนะครับ เป็น อ่าพวกกบพวกเขียด นะครับ เป็นผักนะครับ ตัวนี้เป็นผักพาย แต่ว่าบ้านแถวบ้านผมเรียกผักผักกันจ่องบ้านเฮาครับ ผักพายนะครับ ปลูกไว้กิน ครับนี่ นี่เป็นบ่อ หอยปัง ตัวนี้เป็นเชอรี่สีทองนะครับ สั่งมาวันที่ สิบพฤษภาคม วันนี้วันที่สิบเอ็ดสิงหาคม หนึ่งเดือนหนึ่งวัน ความจริงมันมีไข่เริ่มไข่ก่อนหน้านี้แล้ว แต่วันนี้ก็ นี่หนึ่ง วันนี้ไข่เยอะก็เลยถ่ายคลิปให้ดู น้ำไม่ได้เสียนะครับ น้ำมันเป็นฝด ความร้อนจาก เนี่ยจากอากาศนะครับ น้ำสีเขียวข้างล่างสีเขียวนะครับ ไข่เยอะเลยนะครับเนี่ย ตรงนี้ก็มีไข่เล็กมาก ตรงนี้ก็มีอีกไข่หนึ่ง เชอรี่สีทองนะครับนี่ในตัวนึง อายุ ตัวนี้สามเดือนหนึ่งวัน ก็สั่งมาพร้อมๆกันกับ หอยปังครับ สั่งไข่มาพร้อมกัน แต่ว่าตัวนี้ เริ่มออกไข่แล้วนะครับ เชอรี่สีทอง เดี๋ยวให้ดูตัว ตัว บางตัวก็เปลือก อ่าไม่ทองนะครับ เป็นเปลือกสนิม แต่ว่าข้างในก็จะเป็นสีทอง เยอะ นะครับ เดี๋ยวพาไปดูบ่อใหม่นะครับ บ่อทำใหม่ นี่ สังเกตว่าน้ำจะเป็นสีเขียว ทุกบ่อนะครับ ก็เขียว ก็เขียว ยังไม่มีพืชน้ำมาลง ที่มันเป็นสีเขียวก็เพราะว่า น้ำบาดาลที่สูบขึ้นมา ผมจะ ขึ้นถังตรงนู้นนะครับ ถัง แล้วก็ผสมปุ๋ยไปด้วย เป็นปุ๋ย ปุ๋ยเคมีนะครับ ปุ๋ยอ้อย ไม่ได้ตั้งใจจะให้มันมาลงในบ่อ แต่ว่า มันมาลงก็ดีเหมือนกัน มันจะได้ เป็นสีเขียว แล้วก็จะมีตะไคร่น้ำด้านล่าง หอยก็สามารถกินได้เลย นี่ ใส่ปุ๋ยรดน้ำอ้อยฝั่งโน้น แต่ว่ามันไม่มีวาล์วปิดมันก็ เนี่ยไหลลง น้ำก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้ นะครับ กำลังเดินท่อ ทำยังไม่เสร็จค่อนข้าง ค่อนข้าง กระจัดกระจายกับเครื่องมือ นี่ พาไปดูก็เริ่มเริ่มเริ่มปลูกหอยกินอะไรเราก็ปลูก ปลูกไว้ให้ให้หอยกินนะครับ มะละกอ ตามสายน้ำหยดไป นู่นนะครับ ทั้งหมดนะครับ ปลูกมะละกอ ตามขอบ นี่ก็ ฟ้าทะลายโจร แล้วก็เป็นมะละกอสลับสลับไป นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งมันก็จะไม่มี ปกติผมใช้หน่อไม้นะครับ ถ้าเป็นหน้าแล้งจะไม่มีหน่อไม้ ถ้าเรามีมะละกอไว้ให้กินก็จะประหยัดค่าอาหาร ครับนี่ น้ำสีเขียว ผมลองปล่อยให้มันแห้งบ่อหนึ่ง บ่อนี้ เพราะว่าเห็นสีเขียวตอนแรกนึกว่าน้ำจะเน่าจะเสียก็ไม่ใช่นะครับนี่ แห้งแล้วก็ยังเป็นสีเขียว ครับ วันนี้ ครับ โอเค จากคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วที่ผมลงไปเป็นหอยปัง หอยปังที่ซื้อมาแล้วก็ ไม่ได้เอามาฟักในบ่ออะไรก็คือ ไม่แกะนะครับปล่อยให้มันฟักใน กันกระแทกที่เขาส่งมา มันก็ฟักนะครับแล้วก็เอาลงน้ำ เอาลงบ่อแล้ว เดี๋ยวมีคลิปให้ดูนะครับคลิป คลิปพร้อมกันกับคลิปนี้นะครับ สองคลิป เชอรี่สีทอง ส่วนหอยโข่งนา หอยโข่งนาเนี่ยฝนนะครับ น้ำฝนมีผลกับการไข่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีผลแน่นอน เพราะว่า ผมเก็บไข่ไปเมื่อวานนะครับ ไม้ปักคือจุดที่เขามุดไข่นะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะมีเยอะนะครับ สามสิบสี่สิบ ไม้แต่ตอนนี้ประมาณเหลือไม่ถึงสิบไม้นะครับ เพราะว่าฝนไม่ตกเลยก็จะมีผลกับการ ไข่ของ หอยโข่งนาด้วย นะครับ มีไม่ไม่ถึงสิบไม้ นี่เป็นบ่อหอยโข่งนา นี่ก็จะเป็นบ่อกบ เชอรี่สีทอง หอยปัง นะครับแล้วก็นี่ก็จะนี่ก็เป็นโข่งนาเหมือนกันเพิ่งปล่อยไป น่าจะประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ก่อนหน้านี้ปล่อยโข่งใต้แต่ว่ามันตายหมดนะครับ ก็เลยเอาลูกหอยโข่งนามาปล่อยความจริงยังไม่อยากปล่อยเท่าไหร่นะครับโข่งนาเพราะว่า มันยังเล็กอยู่แต่ว่ามันออกจากกระมังนะครับ จำเป็น ใส่กระมังไว้นะครับฝนตกตอนกลางคืนก็ออกครึ่งหนึ่งครับหลายร้อยตัว จำเป็นต้องเอามาปล่อย ตัวก็จะประมาณ นี้นะครับ ตัวเล็กมาก นี่ นี่ ตัวช้านะครับ โข่งนา กล้องไม่ชัด จะประมาณนี้ครับ วันนี้ก็ลงเหมือนกันนะครับโข่งนา เหตุผลที่ลงเร็วก็คือ มันออกจากกระมังครับ แต่ว่าตอนกลางวันไม่ค่อยไม่ไม่ไม่ค่อยขึ้นมานะครับ เพราะว่าอากาศมันร้อน วันนี้ก็ประมาณเดือนหนึ่งเหมือนกันนะครับนี่นี่มีตัวหนึ่งตรงนี้ สองสองตัว ครับประมาณนี้ครับเดือนหนึ่ง โตช้า สรุปแล้วก็คือหอยปังตัวเร็วสุดนะครับ หอยปัง แล้วก็มาเชอรี่ สีทอง ไม่มีแดดก็ไม่มีน้ำไหลนะครับ เพื่อนๆคนไหนรู้ว่าหอยปังอายุเท่าไหร่ถึงจะไข่ก็ ช่วยคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้ พอดีเห็นหอยขึ้นมาครับก็เลย ถ่ายคลิปให้ดูอายุสามเดือน หอยปังเพราะว่า ไม่ค่อยเห็นเขาขึ้นมาตอนกลางวันนะครับ หอยปังผมจะปล่อยหอยขมไปด้วยนะครับ บ่อนี้ หอยโข่งนา บ่อนู้นก็ปล่อยหอยขมไปด้วย ยกเว้นเชอรี่นะครับ เชอรี่สังเกตได้ผมจะล้อมเฉพาะเชอรี่ไว้ ตรงนี้ นะครับ ว่าเชอรี่กินทุกอย่างจริง ผมคือผมนั่งดูวันนั้นนั่งดูนาน เห็นกินลูกออสด้วย ลูกออสมากินอาหารใกล้ๆเชอรี่แล้วเข้าไปใน น่าจะเป็นปากมันหรือเปล่าเข้าไปข้างในปากเชอรี่ แต่ว่าลูกออสมันดิ้นแล้วมันก็เลยหลุดหลุดออกมาไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าเขา หอยเชอรี่จะกินลูกออสหรือเปล่า นะครับแต่วันนั้นนั่งดูถ่ายคลิปไม่ทันคิดว่าน่าจะกินถ้ามันกินได้วันนั้น นะครับ ทุกบ่อจะมีหอยขมนะครับผมเลี้ยงแล้วก็กุ้งฝอย กุ้งฝอยก็ลงบ่อไปด้วย นะครับเพราะว่าเนี่ยมันจะมี ข้าวให้หอยขมนะครับ หอยปังไม่กินข้าวนะครับ หอยขมเนี่ยกินนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็จะ ประมาณนี้นะครับวันนี้ไม่มีแดดน้ำก็ไม่ไหล